คำเจ้า สโนว์ ไฮ เดี๋ยวป้าป๋ามา เดี๋ยวป้าป๋ามา ป้าป๋าไปรับคุณยายก่อนลูก เอ้ย จีสลี คิดถึง คิดถึง ป้าป๋ามา พี่จารี จารี มอกกี้ โอ้ มอคค่า มอกกี้ มอคค่า โลตัส จารี ชาคริส จารีอยู่นี่ มุยา เดี๋ยวป้าป๋ามาแล้วลูก เดี๋ยวป้าป๋ามานะครับ ป้าป๋าไปส่งพี่พรย่าก่อน ไปรับคุณยายที่สวนก่อนเด้อ โอเค Waiting for me โอเค <laughs> โอเค โอเค guys, I love you. I love you very much. I love you. I love you. I love you. เอา I love you. ยอ ยอ จีสลี เอา ซีลี คำเจียว กะทิ กะ เอา ชาลี ชาลี ไปกับป้าป๋ามาไหม ไปกับป้าป๋าไหม สโนว์ I miss you. จีสลี I miss you too. <laughs> สลิดไปทุ่งนาไหมสลิด สลิดไปกับป้าป๋าไหมลูก ไหนใครจะไปยกมือครึ่ง อ่ะ ยกมือครึ่ง ใครน่ะ ยอ อายอ มาอยู่ โอ้ คือยาโสเนี่ย จารี มาเร็ว ไปบ่ เดี๋ยวป้าป๋ามาป้อนข้าวเด้อ เดี๋ยวป้าป๋ามาสัก 5 นาทีถึง 10 นาที โอเค จีสลี I love you จีสลี จีสลี ยอ ตัส คำเจ้า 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 มอกกะ มอกกะ อันนี้ดูมอกกาใกล้ๆ ก่อน มอกกา มอกกา อายอ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก จีสลีง่วงนอน อ้าย ไปนอนไหมลูก ไปนอนไป ป้าป๋าขอเวลา 10 นาที โอเค I will come back. Okay, I love you guys. Snow, I love you. Snow, I love you. I love you. I love, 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 love you เด้อ เออ